เสียงนกหวีดมาครับ ก็ ทูวัยรุ่นครับจากร้านใหญ่ มาที่ลีโอ ออกไปครับ มาที่ออฟ ผู้ตามครับไปที่โอเชียน ลองยิงดูครับ ลีซอครับวันซอนลีซอออกขวาไป มาที่แก้ ลองยิงครับลีออครับเซฟ อ้าวสดครับ โอ้ลูกนี้สะดุดมาที่สดที่ออกขวามาครับแก้เก็บบอลไว้ได้ครับแต่ว่าลูกนี้ยังอยู่ ลูกนี้แชมเปี้ยนครับเคาะคืน แก้ลองชิป มาที่ใจครับ ปล่อยให้เจ๋ง ดีเส้นด้านขวาครับ โอ้ลูกนี้ยังดีครับแก้ ตัดบอลมาที่สดสีครับโอ้ย แชมเปี้ยนเกี่ยวไม่ โอ้โห สุดยอดครับลูกนี้สวยงาม หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ลูกนี้ แชมเปี้ยนไม่ตรงกรอบ ออกซ้ายไว้ครับ ลูกนี้ตาย เขากาเลียว แม็กเข้ากลางไว้ครับตายครับออกซ้ายไปอาที่ออฟ ออฟเดียว ขอซ้ายไว้ครับตายริมเส้นคุณตั้ม ปล่อยบอลไม่แม่นพอแต่ยังได้อยู่
เอาเลย เอาเลยครับเอาที่
ออฟขอซ้าย โอ้ลูกนี้ ต้องคืนหลังมาครับมาที่ตาย
แต่มา
ลีโอครับโดนกดดันครับต้องยกบอลหนีมา โอ้ แชมเปี้ยนโอ้โหสวยงามครับวันเล่ครับ จากการได้สิทธิ์ของเก้ครับ สองประตูต่อศูนย์ มาที่ออฟ มาที่ใต้ โอ้ยปล่อยบอลสั้นน้ำหนักไม่ได้ครับ สด ใส่พานครับโอเวอร์ว่า สกอร์ที่สามมาครับ เสียงนกหวีดครับคิกออฟ มาที่ตั้ม มาที่แบ็ค มาที่ออฟ ยกขวาครับมา ตามได้บอล ซ้ายไปครับ ครูวัยรุ่น ครูวัยรุ่นเสาไกลโอ้ยโมงลูกนี้ เข้าทางของ อีซอครับ ใจตัดบอลมา มาที่สดสี แชมเปี้ยน จะ คัดแบ็กเข้าไปหน่อยครับไม่ตรงเพื่อน อีซอครับเซตบอลอยู่ วิ่งคืนหลังไปครับใจครับเคาะออกซ้ายไปแก้ตัด แขนหลังไป ที่ใจ ลูกนี้ใจครับมองสวยงามเหลือเกินครับมองย้อนเข้ามาครับเสาไกล มาที่แชมเปี้ยน แล้วก็กลายเป็นที่สดสี มาที่ใจ โอ้ยหลุดมาครับ มาที่แก้ ยกบอลไม่ผ่าน ยังมีสด ยังมี ขาครับ แขนหลังไป ที่ใจ ลูกที่ มาที่ใจ หาครับออกซ้ายมาที่ใจเถอะ บอลซ้ายครับโล่งๆครับสดเลือก เข้ากลางครับ ไปที่ครูตั้ม ตามคอซ้ายไปที่ออฟ ทะลุออกขวาไปครับ ขวางซ้ายไป เข้ากลางลองยิงดูครับไม่ตรงกรอบ มาที่ใจ อธิษฐานครับปล่อยซ้ายไป อยู่นี้ ยังมีใจครับ มันสั้นไปหน่อยครับใจ โดยครูตั้มครับ counter attack ไม่ได้ครับ ดูนี้อันซอน เก็บบอลมาที่แก้ พร้อมมาที่เชี่ยแชมเปี้ยนครับ อธิทากิ้ง มาที่ถา ขอมาที่สด เข้ากลางครับโดนบัง ขากลับมาใหม่มาที่สด เข้ากลางโล่งครับเกใส่แม่โดนบล็อกลูกนี้บอลโดนบล็อกสองครับ ออฟพาบอลไปได้ครับ โดนกดดันซะแล้วต้องเปลี่ยนทิศทางครับสดสี ลองยิงดูโดนบล็อก หลุดใจครับบังได้ แล้วก็ ตัดบอลได้ครับครูวัยรุ่น โอ้ลูกนี้ ลึกไปหน่อย เจ๋งครับ งัดบอลไปซ้ายมันด้วย ใจครับขอเข้ากลางครับไม่แม่น ไปที่แม็กลองยิงดูครับโอ้โหครับลูกนี้สุดยอดครับ ประตูครับโดนบังครับ อธิษฐาครับ อธิสด
ขึ้นมาขึ้นมาเลยขึ้นมาได้เขาก็ได้พี่
อธิษฐาออกซ้ายไป
เดี๋ยวมาเลยเดี๋ยวมาเลย
อธิใจ ท้ายที่ จ่ายมาที่เก้ ขอเข้าสดสดเทิร์นล้น ออฟ ออฟออกซ้ายไปครับ แต่สปีดโดนกดดันครับ มาที่แท็ก มาที่ใจ มาที่แท็กที่ แท็กออกซ้ายไปครับไปที่ขา ขา เจาะเสาแรกโอ้ย ประตูงงครับ ลูกนี้โดนหลอกครับ เจ็ดประตูต่อเดิมครับ มาที่ออฟ มาที่แท็ก มาที่ใจ มาที่แท็กที่ เลือกจ่ายครับออกซ้ายไปที่แชมเปี้ยน แชมเปี้ยนมาที่แท็ก แล้วก็ออกซ้ายไปที่สด พอมาเข้ากลางครับแท็กลองยิงดูเลย มาที่ลีโอ สั้นไปแล้วลีโอ มาที่เข้าทางลีซอครับ และก็แก้ครับตัดเข้าในโล่งๆใส่พานครับโอ้โหแชมเปี้ยน แฮตทริก มาที่แก้ ตัดโอ้โห ลูกนี้แก้ได้บอลครับ มาที่ลีซอครับ ยังดันอยู่ เอาขวาไป ถาครับ มาที่แชมเปี้ยน แชมเปี้ยนยิงเสาแรกกระฉอกเข้าประตู โอ้ยลูกที่เก้ามาครับ มาที่แชมเปี้ยน แท็กกี้ เส้นกันซ้ายครับใส่คานครับโอ้ย แอสซิสจากแก้ครับให้กับทางด้านแท็ก ขายิงเสาไกล ไม่มีเพื่อนอยู่ ลูกนี้ภูตั้ม โอ้ยเจอแท็กเร็วเหลือเกิน อาที่แชมเปี้ยน โล่งโล่งครับไม่ยิงครับ วัยรุ่นครับมีโอกาสครับแต่ว่า จังหวะ ลูกนี้โอ้โหเอาไม่อยู่เหมือนกันครับด้านแท็ก มีกอบกันต่อครับ มาที่แก้
มามาเนี่ยผู้นึงแต่ไปมา
แกยังมองหาเพื่อนอยู่ มาที่แท็ก
มามาขึ้นมาเล็ก
แท็กไปที่ขาครับ หาไปที่สด
รถ
สดมาที่ แชมเปี้ยนโล่งโล่งใจครับเสียบอลเอายังได้มาเก็บคืนมาครับใจ ใจใส่พานให้แท็กแท็กโลงใส่เต็มข้อครับผูกพุกดีเหลือเกินครับ เจอกับน้ำถ้ำนะครับ ลูกนี้ โพนสว่างนี่อยู่อันดับที่สองนะครับก่อนลงสนาม แล้วก็ ทีมน้ำถ้ำนี่อันดับเจ็ดก่อนลงสนามครับ อ่าที่ครูวัยรุ่น ครูตั้มโอ้ยสปีดไม่ทันครับเจอแท็ก เอาไปที่ใจครับอ่าที่แก้ครับใส่เต็มข้อ หาเอาขวามา มาที่แก้ แก้มาที่สด สดยกซ้ายมาที่สมใจ สมใจให้ขา โอ้ลูกนี้เจ๋งครับบอกว่าประตูประตูไม่ต้องมีแล้วครับและลองยิงไกลได้หรือเปล่าเสียบอลโอ้โหครับ เออไม่มีประตูแล้วนะครับแค่ได้ครองบอล และก็วางบอลยาวๆนี่ก็เป็นสกอร์แล้วครับ ลูกนี้งัดบอลมา เก็บบอลได้ครับรีซอร์ ลองยิงดูครับพี่เจ๋งครับทำว่าเพลงขึ้นมา อันนี้ใจ อันนี้แชมเปี้ยน อันนี้สด ที่ ที่ถาครับเสาแรกโอ้ยสวยงามครับ ลูกที่สิบสามมา อันนี้กูตั้มครับ แล้วก็มาที่ออฟ ลองยิงดูไม่ตรงกรอบ ส่งมาที่ใจ แล้วก็ลูกนี้โดนตัดบอลออกมากรรมการเป่ายาวครับหมดเวลาครับคู่นี้